พูดถึงคนที่กำลังหางานอยู่นะครับตอนนี้ที่ภูเก็ตเนี่ย ก็ต้องการแรงงานอย่างมากเลยล่าสุดนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ก็ห่วงผู้ประกอบการภูเก็ตสั่งกรมการจัดหางานเร่งช่วยเหลือนะฮะเรื่องนี้รายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามจากผมดิวธีรเดชกรรมหรือสถานีประชาชนไทย PBS มาเล่าให้ฟังนะครับ คือกระทรวงแรงงานเนี่ย ก็ให้ความมั่นใจเนี่ยเตรียมการ3ด้านด้วยกัน สนับสนุนการทำงานแบบพาร์ทไทม์ในกลุ่มนักเรียน นักศึกษานะนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่น้องๆสามารถที่ไปหางานได้ แล้วก็จะมีการจัดนัดพบแรงงานนะครับในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะ มีการประสานเคลื่อนย้ายแรงงานอย่างเป็นระบบ ย้ำว่าเดินตามนโยบายฟื้นฟูเศรษฐกิจของรัฐบาลแล้วก็คาดการณ์แล้วปลายปีเนี่ยท่องเที่ยวบูมแน่เลยนะฮะ ให้สังเกตดูนะหลังจากที่โควิด -19 นะครับคลี่คลายลงเนี่ย ล่าสุดก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากแล้วครับแล้วก็มีการเฉลิมฉลองที่นักท่องเที่ยวต่างชาติ เดินทางเข้ามาที่ประเทศไทยเนี่ยครบ10 ล้านคนครับตามเป้าหมายส่งเสริมตลาดต่างประเทศของปี 2565 เมื่อวันที่ 10 ธันวาคมที่ผ่านมานะ ซึ่งการที่นักท่องเที่ยวจะเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยในช่วงเดือนธันวาคม 2565 และช่วงปีใหม่นะครับเป็นจำนวนมากนั้นเป็นเรื่องที่รัฐบาลก็คาดการณ์เอาไว้แล้ว อย่างไรก็ตามนะครับการขาดแคลนแรงงานในจังหวัดภูเก็ตนะกว่า 17,000 อัตราเลยนะฮะ กรมการจัดหางานเนี่ยได้สำรวจความต้องการจากหอการค้าจังหวัดภูเก็ตสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตสภาอุตสาหกรรมจังหวัดภูเก็ตร่วมกับข้อมูลจากสำนักการจัดหางานจังหวัดภูเก็ตนะครับ พบว่ามีความต้องการแรงงานในสถานประกอบการธุรกิจการโรงแรม และการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตจำนวน 405 แห่งเลยนะครับ และมีตำแหน่งงานว่างนะก็คือกิจการโรงแรมและการท่องเที่ยวทั้งสิ้น 8,772 อัตราเลยครับ ซึ่งที่ผ่านมานะครับกรมการจัดหางานได้เตรียมการรับมือสถานการณ์ขาดแคลนแรงงานแล้วด้วยนะครับ กระทรวงแรงงานเนี่ยวางแนวทางไว้ 3 ด้านครับ 1. สนับสนุนการทำงานแบบพาร์ทไทม์ในกลุ่มนักเรียนนักศึกษา โดยประสานกับวิทยาลัยจังหวัดพังงาในการนำนักเรียนเข้ามาทำงานในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต เพื่อสร้างรายได้ให้แก่นักเรียนนักศึกษาพร้อมกับช่วยให้สถานประกอบการในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับมีแรงงานขับเคลื่อน กิจการในช่วงเทศกาลปีใหม่ และฤดูการท่องเที่ยวที่กำลังจะมาถึงนะครับ 2 ครับการจัดนัดพบแรงงานในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตในวันที่ 27 ธันวาคม 2565 ณ ลานกิจกรรม Public House ชั้น 1 นะครับที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลภูเก็ต พร้อมกับมีการประชาสัมพันธ์ตำแหน่งงานว่างผ่านช่องทาง Facebook สำนักการจัดหางานจังหวัดภูเก็ต แล้วก็ช่องทาง Open Chat นะครับ 3 ครับการเคลื่อนย้ายแรงงานอย่างเป็นระบบโดยมีการประชาสัมพันธ์ตำแหน่งงานว่างไปยังสำนักการจัดหางานจังหวัดทุกแห่งที่มีคนต้องการหางานทำจำนวนมาก แต่ว่ามีตำแหน่งงานว่างไม่เพียงพอที่จะรับเข้าทำงานเพื่อประสานการเคลื่อนย้ายแรงงานอย่างเป็นระบบนะฮะ ลองติดตามกันต่อไปนะครับ แล้วก็บอกน้องๆไว้หากว่าไม่ว่ามีความสนใจเนี่ยตอนนี้ถือว่าเป็นข่าวดีเลยนะสำหรับใครต้องการหางานทำแบบพาร์ทไทม์นะ